ดาวเทียมสำรวจโลก คือดาวเทียมที่ถูกออกแบบมาเพื่อเฝ้าติดตาม และเก็บข้อมูลเกี่ยวกับพื้นผิวโลก บรรยากาศ และมหาสมุทร โดยใช้เซ็นเซอร์ต่าง ๆ เช่น กล้องถ่ายภาพ เรดาร์ อินฟราเรด ดาวเทียมเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในด้านสิ่งแวดล้อม ภูมิศาสตร์ และความมั่นคง
ประเภทของดาวเทียมสำรวจโลก หนึ่ง ดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ใช้ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของป่าไม้ แหล่งน้ำ และการใช้ที่ดิน ตัวอย่างดาวเทียมแลนเขตของยาซ่า สอง ดาวเทียมสำรวจสภาพอากาศและภูมิอากาศ ใช้ติดตามสภาพอากาศ พายุ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและชั้นบรรยากาศ ตัวอย่างดาวเทียมโกวัสของโนอาห์ สาม ดาวเทียมสำรวจมหาสมุทร ใช้วัดอุณหภูมิผิวน้ำ ระดับน้ำทะเล และกระแสน้ำ ตัวอย่างดาวเทียมเจสัน สี่ ดาวเทียมเรดาร์สำรวจพื้นโลก ใช้คลื่นเรดาร์ตรวจสอบพื้นผิวโลกแม้ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศปิด ตัวอย่างดาวเทียมเซนติเบล
การใช้งานหลักของดาวเทียมสำรวจโลก ติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เช่น การละลายของน้ำแข็งขั้วโลก การจัดการภัยพิบัติ เช่น การเฝ้าระวังพายุ น้ำท่วม และไฟป่า การทำแผนที่และระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ การเฝ้าระวังและความมั่นคง เช่น การตรวจสอบการเคลื่อนไหวของกองทัพ